คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Flashing Vinyl VG ในส่วนของครอบจั่วครับผม อุปกรณ์ติดตั้งก็จะมี Flashing Vinyl VG Universal Plus ความหนา 2.8 มิลลิเมตร ความกว้าง 40 เซนติเมตร สกรูปลายสว่านหัว taper ขนาด 2 นิ้ว และฝาครอบน็อต Vinyl VG นะครับ มาเริ่มติดตั้งที่หลังคา Vinyl VG รุ่น Winter Roof ครับ ในกรณีที่จั่วเนี่ยไม่ใช่ 135 องศา ขั้นตอนแรกวัดความยาวของหลังคา แล้วก็ตัด Flashing Vinyl VG Universal Plus ตามหน้างานที่เราเตรียมหลังคาไว้ จากนั้นพับตามภาพก็คือตามองศาของจั่วได้เลย ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งวาง Flashing Vinyl VG ให้ตรงกับจั่วหลังคา ยิงสกรูพร้อมฝาครอบน็อต Vinyl VG สามารถอ้างอิงตามการยิงสกรูที่แผ่นได้เลยครับผม ต่อไปก็จะเป็นวิธีการติดตั้ง Flashing Vinyl VG ในส่วนของครอบจั่วสำหรับหลังคา Vinyl VG รุ่น Snow Roof Pro และ Glacier Roof นะครับ ซึ่งการติดตั้งเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลย ตัด Flashing Vinyl VG Universal Plus ตามหน้างานที่เราเตรียมหลังคาไว้ Flashing Vinyl VG จะมีการกรีดรอยไว้สำหรับพับนะครับ สามารถพับได้ง่ายๆเลยครับผม จากนั้นก็นำไปติดตั้งโดยวาง Flashing Vinyl VG ให้ตรงกับจั่วหลังคา จากนั้นยิงสกรูพร้อมฝาครอบครับผม ในส่วนของหลังคา Vinyl VG รุ่น Winter Roof กรณีที่เป็น 135 องศานะครับ ซึ่งก็จะเป็นองศาของจั่วหลังคาทั่วๆไป ก็จะใช้ Flashing Vinyl VG ตรงรุ่นกับหลังคาเลย ขั้นตอนการติดตั้งก็ง่ายๆครับผม วาง Flashing Vinyl VG ให้ตรงตามลอน แล้วก็ยิงสกรูพร้อมฝาครอบได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้ง Flashing Vinyl VG ในส่วนของครอบจั่วครับผม